อ่าทุกคนทักทายสวัสดีนะคะ สวัสดีตอนค่ำนะคะ ตอนค่ำตอนแรงนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอปักธงชัยนะคะ แต่พูดกันว่าอยู่อำเภออันอยู่จังหวัดอย่างทุกคน แต่ว่าใกล้จะฮอตอ่ะ นครราชสีมาแล้วแหละอืมเอาเนี่ยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้มาแวะหาซื้อเนี่ยอยู่ได้กินนะคะว่าสิไปหากินข้าวแรงกันทุกคนเนาะอยู่ที่อำเภอปักธงชัยเนี่ยนะคะ
เอาสองของคู่กัน
เอานะคะ กับน้องธิดาลาวนะคะ
สวัสดีค่ะ เอาสองคู่
แล้วก็แม่เจี๊ยบค่ะ ข้างหลัง ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเลาะ หาซื้อของอยู่ของกินกันนะคะ
อุ้ย
นู่หอย
นี่แหละหอยนี่แหละที่หนูพูดน่ะ
อันนั้นหอยยัง หอยยังธิดา
หอยนาเหรอ ไม่จับจี้บ่
หอยกะบอกแม่นบอกไปเสียหายหมดเลยหอยเขาอ่ะ อ๋อโอเคค่ะ โอเคค่ะแม่เจี๊ยบไปหาที่นั่งเลยค่ะ
เฮ้ยไม่เจอมาจากทางนี้
เดี๋ยวเราจะเลาะก่อนนะคะ เดี๋ยวเลาะก่อนนะคะ ถ่ายบรรยากาศก่อน ป๊าดพวกนะ
ค่ะไม่เจียวดูสิ
ย่ำมาเลยคะ
ยำมดแดงจ้า
ย่ำมดแดง
จ้า
นี่ย่ำมดแดง
ของปลาป่าจ้ามด
อาหารปลาเด้
ปลาจ้า
อย่ำมดแดงค่ะ น่ากินมากเลย
รังผึ้งนี่ก็อาหารปลาคือกันจ้า
อันนี้ก็อาหารปลาเด้อห้างเพิงนะคะ โอ้คักคัก
รังใหญ่มาก
เป็นร่างเลย เอามาเป็นร่างเลยค่ะ เอานะคะ อันนี้จังหวัดยังคะ
จ้าจังหวัดจังหวัดนครราชสีมาจ้านี่อยู่ปักธงชัย
จังหวัด อ๋อ อยู่ปักธงชัยเหรอคะอ๋อ
ใช่
อยู่ที่
อีกกี่กิโลเราจะถึงอะไรนะบางปะอินเนาะ
หมอแม่น
อะไร
อันปราจีนบุรีอุ้ยบางปะอินเนี่ย
เออ
<laughs> อยู่คนละทีมเลย
ปราจีนบุรีชลบุรีนี่อยู่
เออแมนจ้ะเอานะคะขอบคุณนะคะ ตอนนี้เรามาถึงนครราชสีมาเลยเด้อ
เฮ้ยสะออนตัวนี้น่ะไม่อยากกัด
สะออนที่สื่อเอาเงินมา <laughs> ดูสิขนมก็น่ากินนะเนี่ย อ้าวนี่นะคะถึงแล้วนครราชสีมานะคะนครราชสีมา
มากระทันนะคะ เขาพูดอย่างนี้เหรอพี่กัน
ไปค่ะ แมน
นครราชสีมา
แมนต้องบอกสำเนียงให้ออกเด้
เขาพูดอย่างนี้จริงเหรอ
ใช่ นี่ผักกระเดาก็มีไหมจอ เห็นจะว่าว่าสิพาไปเก็บผักกระเดาคนโสดนะ <laughs> คนอื่นเขามีดอกไม้เอาไปเก็บผักกระเดาอะไรนี่คนโสดนะ
มาถึงแล้วนะคะนักเออ
นี่ผักกระเดานะคะกินกับปลานะคะ
เออ จังหวัดราชสีมา มาถึงแล้วนครราชสีมา
เอานะคะเดี๋ยวเราจะมาเลาะกันค่ะ
ใช่
มาเลาะเบิ่งบรรยากาศทุกคนอยู่ที่อำเภอปักธงชัยเนี่ยทุกคน
ซี่
ว่าเพื่อนขายอย่างแน่นะคะ นี่
กินอะไรเนี่ย
ยังอยู่ในกินหลายแห่งทุกคนเนาะกระเจ้าขายตอนแรงนะคะ ขายตอนแรง ก็ถือว่าสะดวกสบายเลยนะคะ ของ
นครราชสีมา
ของอยู่ของกินถือว่าหลายแห่งทุกคน
เขาพูดยังไงบ้าง
นี่ เฉาก๊วย เฉาก๊วยก็มีปลาทูก็มีนะคะ อ้าวนี่นะคะโอ้หอมแห้งส้นนี่หอม
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเคบับ
เคตับนะคะ
บักเค
ทางนี้ก็กำลังซื้อหาง หางหมูนะคะหางหมูกรอบนะคะนี่ นี่ <laughs> เอานะคะเราก็เปลี่ยนเมนูนะคะไม่ได้กินน้ำหมูกระทะทุกคนไปกินข้าวกันดีกว่านะเออนี่น้องปลาก็เลยได้ซื้อหอยนะคะอันนี้เป็นหอยนานะคะ
บ่ได้กินโดนเหรอเด้อนี่
หอยนาแท้เลยค่ะ
นี่กินกับ น้ำจิ้มนะคะ
ฟังภาษาอีสานหูปะคะ
หู้ค่ะเป็นคนลาวคือกันค่ะ
โอ้นาน
เอาคนลาวเหรอเออเราอีสาน
เออ อันนี้คือบ่ได้กินโดนเหรอเด้อมันหายาก
หายากอันนี้ออกมา
หายากเหรอ
หายาก
จากลาวนะคะ
เอามาจากแต่สปลาว
ใช่
เอ
อ้าวเหรอโอ
เพิ่งได้มาเนี่ยแหละค่ะ
้
อมากินของตัวเอง้เหรอหนู
โอ แม้น มากินอาหารลาว <laughs> บอกเราจะจอยบาท
เออ
<laughs> กี่บาทคะนี่
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทโอ้นะคะ
หนึ่งร้อยบาท
เอานี่นะคะเป็นร้านยำนะคะ
มาแต่กวางแต่ไก่
มาแต่ใส่
อันมาจากสารคามค่ะ
อ๋อ สารคามค่ะสาร
แต่ว่าเป็นคนลาว
อยู่จังหวัดใดคะ
อยู่โคราชอยู่ปักธงชัยนี่แหละค่ะ
เอานี่นะคะหนึ่งร้อยนะคะ
อ๋อแต่ว่าภาษาฟังภาษาอีสานหูเรื่องเนาะ
ปักธงชัยเขาจะบอกภาษาอีสานกับภาษากลาง
อันนี้
กับภาษา
อ๋อ
อ่านเกิดอยู่บัวใหญ่ใหญ่อยู่บัวใหญ่
ไทยเดิม อ๋อบัวใหญ่โคราชบ้านเฮา
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นบัวใหญ่
นี่แหละ เอาได้แล้วค่ะ
โคราชกันเองนี่แหละ
ขอบคุณค่ะ
อืม คนบ้านเดียวกันนะคะ
คนมาเดียวกัน
<laughs> ห้อยกับห้อยบ้านเดียวกันเลยเนี่ย
แต่หอยใหญ่มากเลยนะร้านนี้หอยใหญ่นะคะนี่แม่ค้าร้าน
ไปค่ะ
หอยแครง
หอยใหญ่
ไปค่ะเราได้แล้วนะคะ นี่ค่ะเมนูของเราวันนี้ทุกคน นี่แหละ ก็ได้เมนูหอยนานะคะ เดี๋ยวเราจะไปหากินข้าวกันทุกคนเราสิสั่งเป็นอ่า
ค่ะตอนแรกว่าจะกินหมูกระทะที่แบบไกลร้าน
สิสั่งเป็นอาหารตามสั่งนะคะ
อันเพิ่นมา
นี่แหละ นะคะเมนูของน้องปาดมื้อนี้นะคะ เออสิไปมองไหนก็กินแต่ก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บยวนเนี่ยนะเมนูโปรดเนี่ยนี่เออไปเล่ากินก๋วยจั๊บหรือว่าข้าวเปียกนะคะมาไทยก็กิน ต้มเส้นข้าวเปียกดิ หรือว่าง่ายๆก็คือก๋วยจั๊บนะคะ นี่ เป็นน้ำน้ำใสนะคะนี่น้ำใส โอ้ มีก๋วยจั๊บน้ำข้นพร้อมนะคะนี่นะคะ อันนี้ถ้วยกี่บาทคะ สี่สิบนะคะเอาอันนี้นะคะเราก็มากินข้าวกันอยู่ที่นี่ทุกคนอำเภอปักธงชัยนะคะก่อนที่เราจะไปพักผ่อนกันนะคะ นี่น้องปะก็ได้ทั้งอ่าก๋วยจั๊บยวนและก็ หอยนานะคะจำแจ่วทุกคนเออเมนูของเราวันนี้นะคะกินแล้วก็นอนนะคะไม่ต้องกินเยอะค่ะกินประทังชีวิตไปนะคะเอานี่แหละค่ะไปะเดี๋ยวเราจะไปนั่งกินน้ำกันแซ่บๆเลยค่ะ
อืม
นะคะเมนูของน้องปาดวันนี้ทุกคนนี่ ต้มเส้นก๋วยจั๊บนะคะนี่ก๋วยจั๊บยวนนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มน้ำแจ่วซีฟู้ดนะคะกินกับนี่ หอยนาทุกคนหอยนานะคะเห็นเอ้ยเพิ่นว่าเอามาแต่ลาวบ่ได้หอยกันนะป้าดิโท
ฮะ
นี่เอามาแต่สปลาวบ่ได้นี่
ไปต่างประเทศ
หอยบ้านเจ้าของนี่หอยนานี่เอามาไกลเด้อนี่ อ่าวันนี้นะคะมาค่ะมากินน้ำกันเด้อ แม่นยี่บ่นี่เบิ่งคักๆเนาะมันหอยไหนดีบ่แม่นหอยเชื่อดีบ่เนี่ยฮะ <laughs> บ่แม่น <laughs> ตกใจนะตื่นแล้วเนาะตาสวดเลยเนาะ นี่อันนี้จะเป็นหอยหน้าอีหลีแหละหรือว่าเป็นภาษาบ้านเฮาก็คือหอยโป้นะคะหอยแก่ผา <laughs> หอยโป้ค่ะนี่หอยแก่ผานะคะเออเอาเนี่ยค่ะมาเด้อมากินน้ำกันค่ะน้องธิดาได้อะไรกินคะ
อืม
กินมาปากบติงแท้
ข้าวขาหมูค่ะ
ข้าวขาหมูโอ้เมนูของเราวันนี้นะคะมีตำมียำมีทุกอย่างเลยค่ะทุกคนก็จะเป็น หมูกรอบนะคะเออเนี่ยทุกคน
กรอบหมู
พี่อีว่าสิกินหมูกระทะนะคะเอ้ยยาดีกว่าวะกินข้าวแล้วกะ กินแล้วก็นอนนะคะเออคันกินหมูกระทะมันก็สิใช้เวลาเวลาปิ้งทุกคนมันก็สิบ่ได้นอนจักเถื่อนะคะ
กิน กินแล้วนั่งก่อน
อืมจังไดก็ได้เออเอานะคะมาค่ะมากินด้วยกันค่ะ เมนูวันนี้นะคะแซ่บๆค่ะ
หมาก็หมูให้ดู แล้ว
กัดเลย นะคะหอยนา มาเด้อมากินน้ำกันเด้อ อืมกำลังกินน้ำเจียว อืม อืม หอยนา
อย่างหัวลงเลย
มาค่ะจวดๆตัวนี้หอยใหญ่เลยตัวนี้เอาตัวใหญ่ๆก่อน อืม หอยใหญ่เลย
ส่วนอันนี้แหละอีกสามหมื่นเบิด
<laughs> มาค่ะ อืม
เอ้าไม่เจียวหาย
อร่อยดีค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะ กินกับเจียวหัวโปกนี่แห้งแสบไปนิดนึงเลย แล้วนี่ก็แสบไปค่ะ อืม กินกินสิจ้า อืม กินหอย เพิ่นซื้อมาแต่ลาวบ่ได้ได้ที่ใด
ด้วยต่างประเทศ
อืมซื้อมาขายต่อ อืม อร่อยอร่อย อืม ต่อด้วยก๋วยจั๊บยวน เอาทุกคนตัดภาพมาตอนนี้เราก็ได้ที่พักเป็นที่เรียบร้อยนะคะตอนนี้เราพักอยู่ที่โรงแรม อ่า ซับธงชัยรีสอร์ทนะคะ อยู่ที่อำเภอ อำเภอธงชัย ปักธงชัยอย่างประมาณนี้ทุกคน เราก็ได้ที่พักเป็นที่เรียบร้อยนะคะวันนี้เราก็นอนด้วยกันสามคนนะคะทั้งเมจอแล้วก็น้องธิดาลาวทุกคนนี่แหละวันนี้เรานอนด้วยกันสามคนนะคะ นี่ ถือว่าที่พักค่ะ สะอาดสะอาดทุกคนแล้วก็กว้างใหญ่ดีนะ เอา นี่แหละคืนนี้เราก็จะพักกันที่ตรงนี้นะคะแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยเดินทางมุ่งหน้ากันต่อทุกคนเนาะ เราก็มีงานกันอยู่ที่ปราจีนบุรีนะคะ แล้วก็ ศิษย์พี่ก็น่าจะไปรออยู่ตรงนู้นนะทุกคนเนาะน่าจะเมื่ออื่นนี่แหละพากันเดินทางไปฮอด จุดหมายทุกคนเนาะอืม เอาเนี่ยทุกคนค่ำคืนนี้เราก็ได้ที่พักเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่แหละ ที่พักของเรา นี่บนนอกบนนอน ก็อาจสิฮกๆแน่ทุกคน <laughs> เพราะว่าเข้าของหลายนะเออนี่แหละคนสวยเลยสิเข้าของหลายหนึ่งที่พักอาจจะฮกๆแน่นะคะ ไม่อยากถ่ายตรงนี้ทุกคนนะเพราะว่ามันหกเองมีแต่เสื้อผ้านะคะเอาทุกคนประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนอนก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้หัวหยองเลยเพราะว่าหากอาบน้ำแล้วทุกคน